เออมดแดงหยังมาหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับยายแหว๋ว อีกคือเก่าค่ะ ตาเทียบเอาหัวอาหารให้งัว หัวอาหารเม็ด หัวอาหารงัวขุน มื้อใดฝนตก บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้ายายแหว๋วก็เอาอาหารเสริม มาให้เสริม กินป่นเฟียง กินกับเฟียงไป พอมุมมื้อ คันมื้อใดฝนตกออกไปเกี่ยวหญ้าบ่ได้ก็คือได้กินเฟียงล่ะค่ะพี่น้อง ก็นี่ก็คือ คอกงัวบริเวณคอกงัวของยายแหว๋ว หม้อง หม้องมา หลบแดดหลบฝน คอก คอกสำหรับไว้ท่านอน มันก็บ่จื้นเด้อค่ะ คันเราแยกหม้องให้มันกินหญ้าเป็นสัดเป็นส่วน แยกหม้องอยู่เป็นสัดเป็นส่วน ถ้าสมมุติว่าพี่น้อง อ่า มือใหม่เลี้ยงงัว คันบ่แยกเป็นสัดเป็นส่วนหม้องกินหญ้ากับหม้องนอน มันก็สิจื้น ขี้เยี่ยวลงหั้น นอนหั้น เป๋เปด คอกงัวยายแหว๋วก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ยังงัวอยู่นี่หกโต แต่กี้ก็มีเจ็ดโต ขายไปแล้วแม่สาวหนึ่ง ยังงัวอยู่หกโต โตแม่มีห้าโต โตผู้น้อยโตหนึ่งก็คืออูหั้นล่ะค่ะ ปกติคอกงัวหน้าฝนนี่สิเบิ่งบ่ได้เด้ อันนี้ คอกงัวยายแหว๋ว ยายแหว๋วก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนหม้องกินหญ้าก็ต่างหาก หม้องกินเฟียงก็ต่างหาก มันก็เลยบ่เปียกค่ะพี่น้อง เพราะว่าคอกก็ขยายออกมาอีกปีนี้ มันก็เลยบ่ จื้น ฝนตกค่ะพี่น้องทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อค่ะ ตกแต่คืนนี่ตกแรงแรง มื้อนี้ ตาเทียบเลาก็สงสัยสิบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าดอกฝนมันตก มันเปียก เลากำลังสิไปแบกเฟียงมาให้งัว ย้านได้กินเฟียงล่ะงัวมื้อนี้ อันนี้งัว งัวสาวน้อย งัวบ่แม่นแม่นสาวดอกงัวน้อย <laughs> แต่งัวแม่ อายุก็ประมาณห้าเดือนละค่ะ อายุประมาณห้าเดือน ปูหันก็สี่เดือน เอ่อ หนูแดงนี่ก็ห้าเดือน แม่เพิ่นก็สิเป็นงัวขาว พันธุ์บราซิล พี่น้องค่ะ เบิ่งพ่อใหญ่เทียบ เลาบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้ามื้อนี้ เลาก็สิไปหิ้วก้อนเฟือง มาไว้ให้งัว ลุยน้ำตามตามมา เลาสิเอาเฟียงมาใส่ฮางให้งัว เพราะว่ามื้อนี้เลาไปบ่ได้ฝนตก หนีแหน่จะมา มื้อนี้กินเฟียงบ่พ่อใหญ่
กินเฟียงตัวฝนตก
ฝนตกไปเกี่ยวหญ้าบ่ได้ กินเฟียง ให้งัวกินเฟียงละมื้อนี้ ค่ะพี่น้องเวลาเอาเฟียงให้งัวก็เอา เอาเชือกไนลอนนี่ที่เขา มัด เฟียงมานี่ เวลาเราอัดนี่ก็เอาออกให้เด้อค่ะนี่ คือพ่อใหญ่เลากำลังสิเอาออก บางคอกบางท่านเลี้ยงงัวนี่สิบ่เอาออกเดะ สิเอาไว้คาเป็นมัดแล้วก็สิให้งัวดึงกินเฟียงออก ยามนั้นเวลางัวกินเฟียงนี่มันก็สิกินฮอด เชือกด้ายไนลอนไปนำ มันก็อันตราย พี่น้องก็พยายามดึงออกทุกมัด เวลาเอาเฟียงให้งัว เราก็ต้องระมัดระวังเอา ถุงพลาสติกคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อย่าให้มันอยู่อยู่ใกล้คอกงัว งัวบางโตน่ะมันก็กินมักง่ายกินไปซุอันซุอย่าง เราต้องระมัดระวังการเลี้ยงงัว ต้องใส่ใจ ก็คือคอกล่ะค่ะพี่น้องก็ ข้อสำคัญก็อย่าให้มันจื้น คลิปนี้ก็พาพี่น้องมารับชมงัว บ่ได้ออกคอก กินเฟียง กินหัวอาหารมื้อนี้ มื้อนี้ก็อดหญ้าไปซิก่อนมันลำบาก ฝนตกไปบ่ได้ ยายแหววก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ช่องยายแหวว ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ยายแหววก็สิขอ จบคลิป ไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ